안녕하세요 พบกับ channel ซิมฮิโยคิกินนะคะ วันนี้เรามาเล่น Roblox ใน map ชื่อแบบนี้เลยนะฮะ แป๊บนึงนะ โอเค เมื่อสักครู่นี้มันเข้ากลุ่ม เซิร์ฟ ไม่ใช่กลุ่มขออภัยในการพูดผิดนะ เซิร์ฟส่วนตัวก็ มันจะมีขึ้น จำนวนเหมือนเวลาจับเวลา โอ้ อ้าว แตกคู่นะฮะ ตอนเราเห็นเกมนี้จากช่องหนึ่งที่เรากดติดตามนะ เขาเล่นเกมนี้ ก็เลยเห็นมันน่าสนใจก็ลองเล่นดู ลองเล่นดู ก็สนุกเหมือนกันนะ แป๊บนึงนะ โอเค เรามาอัดกันต่อ เมื่อสักครู่นี้ กดผิด กดไป PVP เฉย โอ้โห ไปตรง VP ตรงนี้เฉยอ่ะ มันว่าไป PVP เฉย ก็ลืมไป ว่าเราไม่เราเล่นคนเดียว เราไม่ได้เล่นเซิร์ฟรวม ยอด โอ้โห ว้าว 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 วนกลับมา ว้าว วนกลับมาอีกรอบ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ โอเค ฉันชอบ แล้วก็ทะลุ <laughs> อันนี้หนอนหรือผี เอาดีๆ นี่หนอนหรือผี ทะลุเลยนั่นน่ะ ทะลุเลยนั่นน่ะ ทะลุ ทะลุอย่างเดียว โอ้โห โอ้โห โซนแรกแล้วตอนเนี้ย โซนแรกแล้วอะ โอ้โห เอ้า แตกคู่ อันนี้น่าจะแตกคู่นะ ดูเหมือน รูหนอนใหม่เปิดแล้ว เอ้า ตรงไหนอะ
เนาะ อ๋อเราก็เป็น
ยังไงดี ยังไงนะ อะไรแม่
จะกินน้ำชานมหรือจะกิน ยาคู
เอาอะไรก็ได้
นมเนาะชาเนาะ ชานมเนาะ แล้วจะก็ทำอะไร
โซนใหม่เปิดแล้วนะฮะ เราจะไปโซนใหม่กัน
ต้องเรียนไหน ต้องเรียนแบบดำนาเลย อ๋อนี่น้อง ไก่น่าจะเป็นไก่
นี่คือโลกใหม่
ไม่รู้ไอ้นี่ โอเลี้ยง อะไร
โลกใหม่ต้องมาเจอเพื่อนๆ มัน อันนี้โลกใหม่ปะ
เดี๋ยวติดตัวกัน
ว้าว ว้าว เอาซะหิวเลยเห็ด ตอนนี้น้อง ตอนนี้น้องขยับตัวแล้วนะ น้องส้มขยับตัวแล้วนะคนดู แล้วก็เล่นเกมอัดคลิปไปเราก็มองหันไปมองน้องด้วย ว้าว น้องส้มตื่นแล้วนะฮะ
จีน่า จีน่ามากินข้าวน้องหิวข้าว
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะไม่นึกคนดู เอาลูกไปกินข้าวไป ไปกินข้าวไป ข้าว
ฉี่ไปเที่ยว
ไปสิไปเยี่ยว มันก็มีแค่นี้นะ มันก็มีแค่นี้อ่ะ
น้องไปเที่ยวฉี่แล้ว ฉี่จี้จี้แล้วน้องดินล่ะฉี่เปล่า น้องฉี่แล้วนะเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม น่ารักจังเลยเห็นไหม
มันก็โซนนี้มันก็เนี่ย
ฉี่เยอะเลย
อือฮึ วนกลับไป
ดูเร็วๆแล้วคงจะได้อะไร
อืม ว้าว สวยจัง
มันจะน้ำ ไม่อยาก
โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย